ไม่อาจยังโอเคสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมนะ วันนี้ผมก็จะมาสอน เออ สอนวิธีการฆ่าตัวตาย นะครับผม ทุกคนไม่ต้องไป ดำน้ำให้มันตายหรือไม่ต้องไปตกลาวาหรือไม่ต้องไป เออให้ skeleton หรือ ซอมบี้ เออ Herobrine หรือ
โอ้มันเสียบพัดลมเหลี่ยมพันแน่นอน
creeper ฆ่าเรานะครับผม เรา นี่มีวิธีการตายนะครับ นี่ คือ คนจะเห็น ทุกทุกคน เอามีมันมีสองวิธีนะครับวิธีที่หนึ่งเอาเอา command block มาครับ แล้วพิมพ์อย่างนี้เลยตามผมเลยนะครับผม นะ อย่างนี้เลยนะครับ
เต้นเต้น
แล้วก็ปรับเป็นโหมดชีวิตเอาชีวิตรอดแล้วก็ กดปุ๊บ
อุ้มขวดนี้
ไม่ไม่มีอะไรขึ้นนะครับเพราะผมปรับเป็นโปรไง แล้วผมจะวางไอ้ซอมบี้พวกนี้นะครับ บอกเลยตายนะครับผม ไม่ต้องเอาซอมบี้ก็ได้
เออก็อยากมันจะแม่มันจะตายแล้วเขาปูกันนะผ้ากระปุกหานะก็โหแล้วผ้ากระปุกค่ะ
เดี๋ยวมันจะ มันจะไหม้ เอาอันนี้ก็ได้
ที่บอดีเขาแม่มันตัวอ่ะ
นี่เดี๋ยวผมดูมันจะตายไปหมดเลยนะครับผม ดูแปะ
ผ้ากระปุกค่ะ
โอ้โหเป็นไงครับ แล้วมันสามารถฆ่าเราด้วยฆ่าเราด้วยนะครับแต่มีอีกวิธีหนึ่งนะครับผม
ผ้ากระปุกค่ะ ตัวพูดออกแล้วบอดีมาเขาสูงเกา
ก็ทำอย่างนี้ นะครับ กดมาที่ ข้างบนนี้แล้วก็พิมพ์
แหลกเด็ดเต้ไปวิ่ง
พิมพ์ตามผมเลยนะครับ อย่างนี้ ทับ แล้วก็ ตัว K I L L สองตัว แค่นี้แหละนะครับแล้วก็กดเข้าไปเลย นะครับ แค่นี้ละจบนะครับ และวิธีเสก command block นะครับผม วิธีเสก command block ก็ตามนี้เลย ตามนี้เลยนะครับผม ตามนี้เลยนะครับผม นี่ นะครับแค่นี้แหละนะครับ แล้ว
เอ้ยอะไรอย่างนี้ เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้
แค่นี้แหละเดี๋ยว เอคือไอไออันเนี้ยผมอยากเล่นมากเลยเนี่ยผมอยากเล่นมันอะ ดูดูนะแกะตาย จึ๊บอ๋อ
น้องผิว ผิว ย่าขอน้ำย่ากินหน่อยถ้าอยากกินน้ำหมู
ไปไปไป
เออ
วางนะก่อนแม่
โอเค แล้วผมก็มาสอนแค่นี้แหละนะครับผม บ่มีอะไรนะครับ
บืนคอดคอดผ้ามันลงเล็กเดียวลง
โอเค
ผ้าห่อเบิด
โอเคนะครับผมแล้วก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดครับ subscribe ให้ด้วยนะครับผม บ๊ายบาย อยากเกลือ